สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับมาเจอกับผมประจำวันที่ 16 นะครับ วันสุดท้ายแล้วของสัปดาห์นี้ครับ 16 สิงหาคม ปี 2556 นะขณะนี้เวลา 10 โมงกับอีก 46 นาทีนะครับ เช่นเดิมเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงิน EUR เทียบ USD นะครับถึงแนวโน้มว่าจะเป็นแนวโน้มวันนี้เนี่ยจะเป็นไปทางไหนนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็สนับสนุนการวิเคราะห์โดยโบรกเกอร์ FBS นะครับโบรกเกอร์มาใหม่ไฟแรงนะครับ ถือว่าเข้ามาตีตลาดในเอเชียแล้วนะครับ แล้วก็ ทั้งต่างประเทศนะครับ ซึ่งในโซนของต่างประเทศในแถบเอเชียเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญแล้วก็เริ่ม มาใช้โบรกเกอร์นี้มากขึ้นแล้วนะครับ เมื่อวานสังเกตได้จากเมื่อวานเลยนะ ถ้าใครใช้ FBS เนี่ยจะไม่มีปัญหานะ อันนี้ย้ำเลยนะว่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าออเดอร์นะครับ ถ้าเป็นตลาดเงี้ยครับสำหรับใครที่ไม่ว่าจะเป็นขาสวนขาตามแล้วแต่นะยิ่งขาตามเนี่ยครับตลาดวิ่งไปอย่างเงี้ยครับ หลายๆโบรกก็จะตึ้งเตือนขึ้นมานะครับไม่สามารถเข้าออเดอร์ได้นะเนื่องจากระบบจับ ค่าจับคู่ไม่ทันนะครับ ก็อดไปนะฮะแต่ถ้าเป็น FBS ก็คือเข้าปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยฮะติดปั๊บเลยนะครับ เข้าปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องการขึ้นมา request นะครับ ลองดูนะครับ ลองเข้าไปใช้กันดูนะสำหรับใครที่เข้าออเดอร์ไม่ได้เข้าปุ๊บติดเข้าปุ๊บติดนะครับอันนี้ ลองเอาไปโหลดใช้กันก่อนได้นะครับ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลงไปแล้วก็ดีดขึ้นมานะถามว่าถึง V shape ไหมยังไม่ถึง ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตจากพฤติกรรมของราคานะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเป็น FBS เนี่ยจะเป็น ในรูปแบบของ 4 ตำแหน่งนะฮะเป็นทศนิยม 4 ตำแหน่งเนี่ยทำให้ หลายๆคนบอกว่า price action เนี่ยอาจจะไม่เป๊ะไม่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับถ้าเป็น 15 นาทีเนี่ยแท่งเทียนอาจจะผิดรูปแบบไปนะ ถ้าเป็น 5 นาทีนะครับแต่ว่าถ้าเป็น 15 นาทีแล้วก็เราก็สามารถดูสัญญาณแท่งเทียนจาก 15 นาทีได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเจาะยิ่งเจาะลงไปลึกนะครับ ก็อย่างที่บอกไปถ้าเจาะลงไปลึกเนี่ยความแข็งแกร่งนะครับของแท่งเทียนก็จะน้อยลงตามนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น เจาะเข้าไปนะครับ ถ้า ขยายเข้าไปนะครับเป็น 15 30 1 ชั่วโมงนะฮะ4 ชั่วโมงก็แล้วแต่แต่ความ แข็งแรงของแท่งเทียนนะค่าความแข็งแรงของแท่งเทียนก็จะเพิ่มตามนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ดอลลาร์นะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงแรกของตลาดที่ดอลลาร์เปิดนะครับหลังจากที่การประกาศข้อมูลทางตลาดนะครับทางแรงงานออกมาแข็งแกร่งกว่าที่คาดการไว้ครับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในครั้งแรกนะครับปรับตัวลดลงมานะครับเกินกว่าที่คาดการไว้ถึง 320,000 รายนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ถือว่าเยอะมากนะครับในสัปดาห์ สิ้นสุดสัปดาห์นะครับเมื่อ 10 สิงหาที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับการคาดการณ์อยู่ที่ 335,000 รายนะครับแล้วก็เป็นจำนวนที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนตุลา 2007 เลยนะครับ แต่ก็ มา ตกตอนท้ายนะครับทำให้ยูโรร่วงทำให้ยูโรเนี่ยดีดขึ้นมานะครับเนื่องจาก เขาบอกว่า ข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับที่ประกาศไล่เลี่ยกันออกมานะครับไม่น่าประทับใจเท่าที่ควรนะครับทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วครับหลังจากที่มีการแข็งค่าได้เพียงไม่นานครับ ก็นักลงทุนนะครับเปิดเผยว่า สหรัฐเองเนี่ยเปิดเผยว่าข้อมูลทางเศรษฐกิจนะครับซึ่ง ในด้านบวกและด้านลบเองเนี่ยส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความไม่แน่ใจในตลาดสหรัฐนะครับว่า ทางประธานกลางนะครับธนาคารกลางเนี่ยของสหรัฐเนี่ยจะเดินหน้าใช้มาตรการการผ่อนคลายเชิงปริมาณต่อไปอีกหรือไม่นะครับก็อันนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับแต่ถ้าเป็นเกิดว่าสภาวะเนี่ยนักลงทุนเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตลาดสหรัฐเนี่ยแนวโน้มวันนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อสูงนะครับซึ่งมาดูจาก time frame day แล้วนะครับเนี่ยครับ มันขึ้นมามากเลยนะ ขึ้นมาตัวนี้เนี่ยมา test ระดับ 1.3344 นะครับ 3344 อันนี้ที่ mark ไว้เมื่อวานนะครับ โซนต่อไปที่จะขึ้นนะครับก็คือข้างบนนี้นะครับ 1.33 1.3380 นะครับ ถ้าจะขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยให้รอราคาย่อมาก่อนแล้วราคาจะย่อมาตรงไหนนะครับ ราคาจะย่อมาโซนไหน เดี๋ยวก็เจาะไปดูใน time frame เล็กนะครับวัดจากเอาแท่งนี้เป็นหลักเลยนะครับ มาดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะ ที่แรกว่าจะเป็น Head and Shoulder หรือเปล่าไม่เป็นแล้วนะครับก็คือมาแตะตรงนี้จริงอยู่นะครับ มาแตะตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเลยนะฮะ ไม่สนใจแนวรับแนวต้านเลยนะเมื่อวาน จาก4 ชั่วโมงนะราคามาเทสตรงนี้ครับเมื่อวานนะครับ ใช้ลองทีแรกเนี่ย หา Fibo รอบใหญ่ก่อนนะตรงนี้ ราคามาแตะที่ 76.8 นะครับ ตรงนี้ ถ้ามาแตะที่ 76.8 ตำแหน่งต่อไปนะครับก็จะอยู่บริเวณโซนนี้ครับ 50 นะครับถ้าวัดจาก Fibo รอบใหญ่รอบนี้นะครับ จาก swing high นี้ถึง swing low นี้นะครับแต่ถ้ามาวัด ตามแท่งเลยนะครับแท่งของเมื่อวานเลย โซนนี้ก็จะอยู่ในโซนของ 61.8 นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้โซนนี้นะครับเป็นโซนพิจารณาโซน sell ได้นะครับโซน buy นะ buy zone เอาประมาณนี้นะครับ 61.8 ถึง 50 นะครับ ถ้าเจอสัญญาณกับตัวบริเวณนี้นะครับอาจจะ buy ขึ้นไปนะครับ buy ขึ้นไปตำแหน่งที่จะปิดแรกนะครับก็คือโซน high ล่าสุดนะครับ high ของเมื่อวานนะของแท่งเมื่อวานก็ประมาณ 1.3362 นะครับ ถ้าทะลุผ่านไปได้อีกนะครับโซนต่อไปก็คือ divergence zone นะครับ divergence zone ก็ 1.3404 นะครับ โซนนี้ 1.3398 นะครับ ถ้าเป็น high สูงสุดจริงๆ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ divergence zone ก่อนแต่ถ้าทะลุ divergence zone ก็นั่นนะฮะ 161.8 นะครับ ก็จาก time frame 4 ชั่วโมงเอาเป็นว่าตอนนี้เราจะอิงตาม time frame 4 ชั่วโมงนะครับ บริเวณนี้ มาดูใน 1 ชั่วโมงนะครับ ลองหา channel ตรงนี้อาจจะหา channel ยากหน่อยนะครับ ถือว่ายังหา channel ค่อนข้างลำบากนะตอนนี้อ่ะไม่เป็นไรไม่หาละนะ ก็ถ้าอิงจาก4 ชั่วโมงเลยนะครับวัดจากตรงนี้ นี่เลยนะครับ เนี่ยครับโซนราคาที่ราคามีโอกาสจะกลับตัวมาทดสอบนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ โซนนี้เลยนะครับรอดูสัญญาณนะครับกลับตัว แล้วก็ตำแหน่งแรกที่จะปิดก็คือ high นะครับตำแหน่งต่อไป divergence zone นะครับ แต่ถ้าราคานะครับมีการทะลุตำแหน่งโซนนี้ลงมาได้นะครับ ถ้าทะลุตำแหน่งโซนนี้มาได้นะครับตำแหน่งต่อไปนะครับที่ราคาจะลงมานะครับก็คือ โซนนี้นะครับ 23.6 นะครับ ถ้าลงมา 23.6 เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแผนกันแล้วครับว่าทำไมถึงต้องลงมาเยอะขนาดนี้นะถ้าลงมาเยอะขนาดนี้เนี่ยอาจจะ คล้ายๆกับว่า ตลาดนะครับมีความผันผวนพอสมควรนะตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนแผนนะเป็นแผนเซลล์แล้วนะครับ ถ้าลงมาต่ำกว่านี้นะ มาดูใน15นาทีนะครับ ผมจะลองหาเลนการวิ่งแบบนี้เลยนะครับเอา high เทียบ high มาวัดที่ low นะครับ เหมือนกับว่า1 2นะครับ1 2/3เพื่อหา4และ5ลองดูนะวันนี้จะได้หรือไม่นะ ราคาจะลงมาตรงนี้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ผมเห็นตรงนี้เล็กๆนะ อันนี้เอาทาบไว้ก่อนนะครับ ว่ามันจะถ้าโอกาสจะขึ้นมานะครับโอกาสที่ราคาจะขึ้นสูงสุดก็คือประมาณนี้นะครับโอกาสที่จะลงสูงสุดนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยลองใช้ฟีโบนะครับ ก็ลองใช้ฟีโบนะครับหา โซนก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างลำบากนะ อย่างนี้นะครับ อาจจะรอให้ลงมาประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณ 161.8 ของด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้รอบมันสั้นไปนะฮะ ถ้า 168 ของด้านล่างก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ โซนพิจารณาโซน buy ของเรานะครับ แล้วก็ buy ขึ้นไป เป้าหมายก็คือตาม 4 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ช่วงนี้มี stop loss กันด้วยนะครับ แล้วก็ยิ่งวันศุกร์นะฮะ อันตรายพอสมควรนะฮะ โอเคนะครับ เอาประมาณนี้กันก่อนครับ เจอกันใหม่นะวันจันทร์หน้าครับ เช้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ